สวัสดีค่ะนักเรียนป.1 ของคุณครูอ้อ มาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาดนตรี วันนี้ครูจะมาสอนในตัวชี้วัดที่ 4 มีส่วนร่วมในกิจกรรมดนตรีอย่างสนุกสนาน และตัวชี้วัดที่ 5 บอกความเกี่ยวข้องของเพลงที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เพลงที่ใช้ในชีวิตประจำวันมีมากมายหลายประเภท แต่ละประเภทก็จะมีความหมายและก็มีความสำคัญที่แตกต่างกัน แต่ ทุกประเภทก็จะให้ความสนุกสนาน แล้วก็ความผ่อนคลาย ความซาบซึ้ง สบายใจ บางบทเพลงก็อาจจะสร้างจิตสำนึกในการรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แต่ในวันนี้ครูจะมานำเสนอ 3 ประเภทคือ 1. เพลงกล่อมลูก 2. เพลง ประกอบการละเล่น 3. เพลงสำคัญของชาติ เราจะมาพูดกันถึงเพลงแรกเมื่อเราเกิดมาแล้วเราจะต้องพบเจอก็คือเพลงกล่อมลูกนะคะ เพลงกล่อมลูกเนี่ยจะสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและก็ค่านิยมในท้องถิ่นต่างๆ เพลงกล่อมลูกเนี่ยกล่อมเพื่อให้เด็กเนี่ยเกิดความเพลิดเพลินแล้วก็จะได้หลับง่าย นอกจากนี้ก็ยังอบอุ่นใจแล้วก็แสดงความรักที่แม่มีต่อลูก ลักษณะของเพลงกล่อมลูกเนี่ยนะคะหนึ่งก็คือจะมีจังหวะในการร้องที่สม่ำเสมอทำนองราบเรียบ เรียบง่ายฟังสบายจดจำง่าย 2. เป็นบทร้อยกรองสั้นๆ มีคำคล้องจองที่ต่อเนื่องกันไป 3. มีรูปแบบการสัมผัสคำไม่แน่นอน 4. ใช้คำที่เข้าใจง่ายแล้วก็เป็นภาษาในท้องถิ่น ประเภทของเพลงกล่อมลูกนะคะ ก็จะมีเนื้อเพลงเกี่ยวกับเป็นนิทานหรือวรรณคดี หรืออาจจะกล่าวถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัว หรือว่าประสบการณ์ต่างๆที่เคย พบปะมาเคยเจอมานะคะ หรืออาจจะเป็นคติคำสอนความรู้เกี่ยวกับการดูแลเด็ก เป็นเพลงที่แสดงถึงความรักที่แม่มีต่อลูก เราจะมาเริ่มกันที่เพลงกล่อมลูกทางภาคเหนือเลยนะคะ เพลงกล่อมลูกทางภาคเหนือเนี่ยภาษาเหนือเขาจะเรียกว่าเพลง อือชา หรือว่าอือจานะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาพบกับตัวอย่างเพลงกล่อมลูกทางภาคเหนือนะคะ
จ้าจ้า ลับสองตา เตอนะลูกนอน
เราก็จะมาพบกับเพลงกล่อมลูกในภาคกลางนะคะ เพลงกล่อมลูกในภาคกลางเนี่ยก็จะใช้เสียงทุ้มเย็นแล้วก็จะมีความอ่อนหวานนะคะ ดูตัวอย่างเพลงกล่อมลูกทางภาคกลางค่ะ
เพลงกล่อมเด็ก วัดโบสถ์ เอ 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 วัดเอ๋ย วัดโบสถ์เอ๋ย มีตาลตโนดเจ็ดตนเอ๋ย เจ้าคุณทอง ไปปล้นเอ๋ย ปานชะนีไม่เห็น มา
พบกับภาค อีสานหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ในภาคนี้เนี่ยเขาจะเรียกเพลงกล่อมลูกว่าเพลงนอนสะเดอร์ มักจะขึ้นต้นด้วยคำว่านอนสาล่าหรือว่านอนสะเดอร์หรือว่านอนสาแม่เยอ ดูตัวอย่างเลยนะคะ
นอนศาลา ลับตา แม่สิกล่อม นอนตื่นแล้วสิเอาแก้วใส่มือ นอนศาลา ลับตา แม่สิกล่อม
ต่อมานะคะจะเป็นเพลงกล่อมเด็กทางภาคใต้นะทางภาคใต้เนี่ยเราจะเรียกว่าเพลงร้องเรือหรือว่าเพลง ชาน้องชาเนี่ยแปลว่ากล่อมขวัญนะคะนักเรียนดูตัวอย่างของ เพลงกล่อมลูกทางภาคใต้เลยค่ะ
เรียกว่ากล่อมให้น้องนอนค่ะหนูก็จำยายมาเป็นบทเป็นบทค่ะแล้วก็ลองฝึกเอาค่ะ ไปขอ นะไปแลพระนอนกับพระนาง พระพิง เสาดังหลังคามุงเบื้อง เข้าไปในห้องไปแลพระทองเขาตรงเครื่อง หลังคามุงเบื้องนี่ตรงเครื่องดอกไม้
ต่อมานะคะก็มาพบกับเพลงประกอบการละเล่น การละเล่นของไทยนะคะ บางอย่างก็จะมีเพลงประกอบเพื่อความสนุกสนานอย่างเช่น การละเล่นลีลีข้าวสาร หรือว่าการละเล่นมอญซ่อนผ้า แม่งูเอ๋ย ไอ้เข้ไอ้โขงโผงผางอะไรเหล่านี้นะคะ ในใบความรู้ที่ครูให้ไปนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนอยู่ 3 เพลงนะคะ ก็จะมีเพลงลีลีข้าวสาร แล้วก็โผงผาง แล้วก็ไอ้เข้ไอ้โขงนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาดูครูสาธิตการร้องนะคะ ตัวอย่างเพลงประกอบการละเล่นโผงผาง โผงผางเอ่ยปลาเข้ารอดปลาตาบอดเข้ารอดโผงผางโผงผางเอ่ยปลาเข้ารอดปลาตาบอดเข้ารอดโผงผาง ประกอบการละเล่นไอ้เข้ไอ้โขง ไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในพงไม้สักไอ้เข้ฟันหักกัดคนไม่เข้าไอ้เข้ไอ้โขงอยู่ในพงไม้สักไอ้เข้ฟันหักกัดคนไม่เข้า ในการละเล่นจริงๆเพลงเราอาจจะร้องให้เร็วกว่านี้เพื่อความสนุกสนานนะคะแล้วก็บทเนื้อเพลงนะคะบทเพลงเนี่ย ก็จะมีการสอดแทรกหรือการเปลี่ยนแปลงไปภาษาไปได้บ้างนะคะ เพลงสำคัญของชาตินะคะ เพลงสำคัญของชาติเนี่ยก็ จะมีหลายเพลงแต่ครูขอยกตัวอย่างมา2เพลงคือเพลงชาติและก็เพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะครู ก็จะ อ่านให้นักเรียนฟังนะคะเพราะว่านักเรียนหลายคนเนี่ยจะออกเสียงยังไม่ถูกต้อง แต่ว่าในเรื่องการร้องเนี่ยนักเรียนก็สามารถจะได้ยินโดยทั่วไปอยู่แล้วครูก็จะไม่สาธิตในการร้องนะคะ เพลงชาติ เพลงชาติเป็นเพลงที่แสดงถึงความเป็นเอกราช เป็นการแสดงความสามัคคีความรักชาติแม้นชีวิตก็สละเพื่อชาติได้ เราจะเคารพธงชาติในเวลา 8 นาฬิกาเพื่อเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาและในเวลาเย็น 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นเราจะร้องเพลงชาติอีกครั้งหนึ่งเพื่อเชิญธงชาติลง เมื่อนักเรียน ได้ยินเพลงชาติในเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาให้นักเรียนยืนตรงเพื่อเคารพธงชาติ เพลงชาติ ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผไทของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย มาเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เพลงสรรเสริญพระบารมีจะใช้ในพิธีการสำคัญต่างๆนะคะ แล้วก็จะใช้เฉพาะกับพระมหากษัตริย์และก็พระราชินีเท่านั้น เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสรรเสริญพระบารมี เป็นเพลงที่แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เราจะใช้ในพระราชพิธีที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีเท่านั้น เมื่อนักเรียนได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี นักเรียนจะต้องยืนตรงและร้องเพลงด้วยความตั้งใจ ไม่เล่นไม่หยอกล้อกันนะคะ เพลงสรรเสริญพระบารมี ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกราน นบพระภูมิบาลบุญยดิเรก เอกบรมจักรินทร์ พระสยามินทร์ พระยศยิ่งยง เย็นศิระเพราะพระบริบาล ผลพระคุณทะรักษา ปวงประชาเป็นสุขศานต์ ขอบันดาลทะประสงค์ใด จงสฤษดิ์ดังหวัง วรหฤทัย ดุจถวายชัยชโย จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามครูใหม่ในคลิปหน้าต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ